เคยมีคนถามว่าทำไมผู้หญิงในอิสลามต้องปิดเอารัตต้องปกปิดตัว ทำไมต้องอยู่เบื้องหลัง แต่ความจริงคืออิสลามไม่ได้ปิดคุณค่าของเธอ อิสลามปกป้องเกียรติของเธอ อัลลอฮ์ตรัสว่า และแท้จริงเราได้ให้เกียรติแก่มนุษย์ทุกคน และในหลายหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกย่องผู้หญิง ในฐานะลูกสาว ในฐานะแม่ และในฐานะภรรยา ว่าเป็นผู้ที่มีสถานะสูงยิ่งในสายตาของอัลลอฮ์ หะดีษหนึ่งระบุว่าผู้ใดมีลูกสาวสามคนและเลี้ยงดูพวกนางด้วยดี เขาจะได้รับสวรรค์ มีเรื่องเล่าอยู่ว่า เคยมีหญิงชราคนหนึ่งในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกคนรอบข้างดูถูกว่าเป็นแม่ม่ายไม่มีค่า แต่เมื่อเธอนำอินทผลัมไปแจกจ่ายเด็กกำพร้า ท่านนบีกล่าวว่าผู้หญิงคนนี้ดีกว่าชายที่ทำอิบาดะห์ทั้งคืนโดยไม่มีจิตเมตตา ความยิ่งใหญ่ของผู้หญิงในอิสลาม ไม่ใช่จากเสียงดังหรือเวทีที่ยืนอยู่ แต่อยู่ที่ความอดทน ความศรัทธา และหัวใจที่รักอัลลอฮ์ ผู้หญิงในอิสลามคือผู้ที่รักษารากฐานของอุมมะห์ คือหัวใจของอีหม่านในบ้าน และคือประตูหนึ่งของสวรรค์สำหรับผู้ที่เคารพเธอค่ะ อินชาอัลลอฮ์
Ilena Restaurant.